ตะลุยดงทมิฬ ภาคหนึ่ง หมู่บ้านสมิง ตอนที่สาม สูญเสีย เวลายังเหลืออีกกว่า สามสี่ ชั่วโมงในการหลับนอน แม้พรานช่วยจะเสนอว่าให้เหล่าทหารนอนพักเอาแรงเสีย ตนเองจะอยู่ยามให้ แต่อย่างไรเสีย ความเป็นทหารและสัญชาตญาณทำให้พบเจอศัตรูมาก็บ่อยครั้ง ทำให้นอกจากหมวดสันติแล้วไม่มีใครยอมเอนหลังปิดเปลือกตาเลยสักคน นอนเถอะน่าไม่ต้องทั้งหมดแต่แบ่งกันนอนคนละชั่วโมงสองชั่วโมงก็ยังดีหืมไม่เป็นไรสำหรับพวกเราทหารไม่นอนสองวันสองคืนก็ยังไหว ผู้กองสมพงษ์ว่าพลานช่วยเพียงแต่เหลือบตามองไม่ได้โต้ตอบอะไรเกาหัวแกรกๆล้วงเอาห่อยาเส้นออกมาบรรจงพันไร้อาการเร่งรีบครั้นแล้วก็จิปากบนอุบอิบพอให้ได้ยินว่ายามันแห้งไป ก่อนจะโยนเศษเศษที่ร่วงออกมาเข้ากองไฟส่วนที่เหลือเมื่อพันได้ก็จุดสูบตามปกติ กระเถิบตัวเข้าหาโคนไม้ใหญ่เอ็นหลังพิงสูดควันเข้าปอดแล้วพ่นออกเป็นสายยาว ทุกท่วงท่าที่แสดงออกมานั้น ราวกับเจ้าตัวอยู่ในภวังค์เคลิ้มเป็นที่สุด จ่าพันมองดูพรานช่วยทุกการกระทำทุกกิริยาไม่มีวางตาทั้งที่แต่แรกตกลงกันแล้วว่าจะไม่นอน แต่ดูท่าจะเหนื่อยล้าเกินไปกระมังหนังตาหนักคอยจะรีปิดอยู่ทุกเวลา นอนเสียเถอะจ่า ฉันเป็นคนรักษาคำพูด ที่เหลือฝากฉันได้ตะวันขึ้นพอให้เห็นเส้นลายมือฉันจะปลุกทุกคนเอง อืม นั่นคือเสียงครวญสุดท้ายก่อนที่จ่าพันจะจำอะไรไม่ได้อีกเลย มาสะดุ้งตื่นเอาในตอนหัวรุ่งแสงตะวันเพิ่งจะโผล่รำไรให้เห็นรางๆเหลียวมองเพื่อนทหารคนอื่นๆก็เพิ่งลืมตาตื่นเช่นกัน จ่าพันรู้สึกแปลกใจเพราะเมื่อนึกย้อนไปราวกับอยู่ๆพวกตนก็เกิดง่วงเหงาขึ้นมาเสียเฉยๆแล้วก็หลับไป หนังจงโคร่งนะจ๊ะเอามาตากแห้งเผาไฟมีฤทธิ์เป็นยาสลบ แต่ถ้าใช้ในปริมาณที่พอเหมาะ และในพื้นที่เปิดก็ช่วยให้หลับสบาย ตื่นขึ้นมาร่างกายก็กระปี้กระเป๋า พรานช่วยเอ่ยบอกโดยไม่ต้องมีใครถามหมายความว่ายังไงแล้วไอ้จงโคร่งที่ว่าน่ะมันมาจากไหนใครเป็นคนใช้ ฉันเอง จ่าพันตั้งกระทู้น้ำเสียงเริ่มส่อแววขุ่นเคืองและพรานช่วยเองก็ตอบโดยไวเสียงเรียบหน้าตาย นี่หมายความว่ามึงวางยาพวกกูหรือ เสียงตวาดถามของจ่าพันหันเหให้ทุกคนหันมาสนใจทั้งคู่และเมื่อได้ยินบทสนทนาเพียงสั้นๆทหารทุกนายต่างไม่พอใจเพราะคิดว่าพรานช่วยผู้นี้แท้จริงแล้วคิดร้ายต่อพวกตน จงใจวางยาให้พวกตนหลับลึกส่วนจะด้วยเหตุผลกลใดก็ยังไม่รู้แน่ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้พวกจ่าจะยอมหลับกันหรือ การนั่งทางตาทั้งคืนแล้วจะออกเดินทางกันอีกทั้งวันไม่ไหวหรอก ป่าแห่งนี้แม้กลางวันจะเรียกได้ว่าเป็นป่าดิบธรรมดาแต่หนทางมันก็ลำบากอยู่ ร่างกายไม่ได้พักผ่อนจะเดินไปได้สักกี่เส้นกันเชียว แล้วยังไง ตอนนี้ร่างกายกระปี้กระเป๋าขึ้นกันบ้างไหมเล่า คำอธิบายของพรานช่วยทำให้ทหารทุกนายต้องหันมาสำรวจตัวเอง เป็นอย่างที่พรานจากบ้านปราบสางผู้นี้บอก ทุกคนไร้ซึ่งอาการงัวเงียหรืออิดโรยจะมีก็เพียงท้องหิวร้องโครกครากเท่านั้น มันเป็นยาสลบที่พวกโจรหรือนักตัดช่องย่องเบาชอบใช้ก็จริงแต่อย่างที่ฉันบอกหากใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ก็เป็นตัวช่วยให้หลับสบายได้เหมือนกัน และนี่ รางจืดบดกับเหล้าเอาไว้แก้กัน หากฉันคิดร้ายกับพวกจ่าจริง บ่ายวันนี้พวกจ่าก็ยังไม่ตื่น หรือไม่ก็คงยืนมองตัวเองนอนตายเพราะฉันฆ่าไปแล้ว ก็แล้วทำไมถึงต้องเอามาใช้กับพวกเรา จ่าพันตั้งกระทู้อีกครั้งน้ำเสียงอ่อนลง ก็พวกจ่าดื้อ รู้อยู่ว่าเป็นทหาร แต่ยังไงก็ยังเป็นคนไม่ใช่หรือ ไม่กินไม่นอนไม่พักแล้วจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนมา เงียบทุกคนได้แต่เงียบผู้กองสมพงษ์เมื่อได้หลับพักผ่อนแม้จะไม่กี่ชั่วโมงแต่ร่างกายสดชื่นดังลืมตาตื่นหลังหลับเต็มอิ่ม สมองจึงพินิจพิเคราะห์สถานการณ์ได้ดีขึ้นทิฐิและความไร้เหตุผลแทบจะไม่มีเหลือเอาหน่าไอ้พานก็เป็นอย่างที่พรานช่วยเขาบอกหากเขาคิดร้ายกับเราจริงเราก็คงจะตายไปแล้ว ครั้นแล้วทั้งคณะก็หันไปยังกองไฟเพราะลมหอบเอากลิ่นหอมเข้ามาปะทะจมูกลูกหมูป่าตัวหนึ่งพึงกางอยู่เหนือกองไฟเสียงชีชีเมื่อน้ำมันหยดลงไปยังถ่านแดงจากที่เห็นมันคงพร้อมให้รับประทานแล้วในเวลานี้ หิวหรือยังล่ะนั่นฉันจัดการมันได้ก่อนหัวรุ่งนี้เอง จัดการผ่าท้องล้างน้ำเอาขึ้นมาย่างพอให้ได้ที่แล้วจึงปลุกพวกจ่าให้ตื่น รอสักประเดี๋ยวเถอะนะก็คงจะได้กินกันแล้วล่ะ ตอนนี้ยังไม่สุกดีมันจะคาว พลานช่วยบอกหันมองจ่าพันที่จ้องตนเขม็ง ไม่มียาอะไรทั้งนั้นแหละน่าจ่า เฮ้อขี้ระแวงจริงๆราวๆชั่วโมงที่เวลาถูกผลาญไปกับมื้อเช้า เมื่อจัดการธุระส่วนตัวจนเสร็จสิ้นพลานช่วยรับอาสานำทางมุ่งสู่ทิศเหนือเพื่อสองภารกิจหนึ่งคือลาดตระเวนหาข่าวเกี่ยวกับทหารเพื่อนบ้านที่กำลังบุกรุกกลืนกินพื้นที่และสองเพื่อดูให้รู้แน่ว่าหมู่ของผู้กองสมยศยังอยู่ดี หลังจากขาดการติดต่ออย่างกระทันหันตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งเช้านี้ก็ยังติดต่อไม่ได้ พลานช่วยนำทางหมู่ของจ่าพันเลาะไปตามป่าจุดหมายก็อย่างที่กล่าวไปคือต้องย้อนขึ้นเหนือ แต่ก่อนหน้านั้นผู้กองสมพงษ์ร้องขอให้พาไปยังจุดที่กองทหารเขมรถูกโจมตีเสียก่อน เพราะอาจได้ข้อมูลอะไรจากซากศพเหล่านั้นบ้าง พลานช่วยไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดนำทางไปแต่โดยดี ห้วยที่ว่าซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุอยู่ทางทิศตะวันออกออกจากดงไผ่ที่พักนั้นไปเพียงครึ่งชั่วโมง กลิ่นเน่ากลิ่นคาวซึ่งมาตามลมก็ปะทะจมูก ผู้กองสมพงษ์ทำมือเป็นสัญญาณให้หยุดและกระจายกันออกไป ก่อนจะคืบหน้าช้าๆในลักษณะปูพรม ที่ทำเช่นนั้นก็ด้วยยังไม่มั่นใจว่าข้างหน้าอันเป็นจุดกำเนิดของกลิ่นเน่าที่เริ่มรุนแรงขึ้นทุกขณะจะมีแต่ศพอยู่หรือไม่ กองทหารฝ่ายตรงข้ามอาจคิดแบบเดียวกับที่ตนคิดและกระทำอยู่ในขณะนี้ เมื่อเพื่อนทหารหน่วยหนึ่งหายไปหน่วยที่อยู่ใกล้สุดต้องออกตามหาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ยิ่งเข้าใกล้กลิ่นยิ่งแรงจนผู้กองสมพงษ์ต้องดึงผ้าบับขึ้นมาปิดครึ่งหน้าคนอื่นๆเองก็เช่นกันเว้นก็แต่พลานช่วยที่จ่าพันให้ตามติดเป็นลูกกวางติดแม่เขาไม่มีท่าทีสะทกสะท้านต่อกลิ่นเหม็นที่อาจชวนให้กินข้าวไม่ลงไปเป็นวันนั้นเลยแม้แต่น้อย เมื่อพ้นเนินดินตอนหนึ่งซึ่งปกคลุมไปด้วยพงหญ้ารกเรื้อภาพที่ปรากฏแก่สายตานายทหารทั้งหกนายทำเอาต้องเบือนหน้าหนีไปชั่ววูบ อีกฟากของลำห้วยตื้นเขินแม้จะยังไม่มีอาการขึ้นอืดเพราะเพิ่งผ่านไปเพียงคืนเดียว แต่กลิ่นและเศษซากร่างกายเครื่องในตับไตไส้ม้ามที่กระจัดกระจายไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้างมันก็โหดร้ายเกินไปกว่าจะทำใจให้มองดูได้ในทันที พวกนี้นะหรือพรานที่พรานว่า จ่าพันกระซิบถามใช่จ้าพวกนี้แหละยังมีอีกคนนอนคอเวอะอยู่ฟากโน้น พรานช่วยบอกพร้อมชี้มือไปยังโขดหินใหญ่ไกลออกไปทางขวามือ ไอ้สมิงนั่นโจมตีเขาตรงนั้น ก่อนแปลงเป็นเขาแล้วก็เข้ามาจัดการคนที่เหลือ แล้วตอนนั้นพรานอยู่ตรงไหน จ่าพันตั้งกระทู้อีก ที่เดียวกันแต่ห่างออกไปฉันตามรอยไอ้สมิงนั่นมาจะช่วยทหารคนแรกที่ตายก็ไม่ทันการมันไวเหลือเกินพอตามมาถึงที่นี่ก็ซ้ายไปอีกเสียงปืนเสียงตะโกนโวกเวกลั่นตั้งแต่ฉันย่องได้แค่ครึ่งทาง พอมาถึงสภาพก็อย่างที่เห็นแต่ไอ้สมิงนั่นหายตัวไปแล้วจะว่ามันรู้ว่าถูกตามก็ไม่น่าจะใช่มันมุ่งหน้าตรงไปจุดที่พวกจ่าพักอยู่ ฉันรีบตามไปแล้วก็ดันทำให้มันรู้ตัวเสียได้ กระสุนไม่ได้ลั่นสักนัดพับผ่าสิ ท้ายประโยคพลานช่วยมีอาการเคืองใจให้เห็นเล็กน้อย เมื่อตรวจสอบจนแน่แก่ใจแล้วว่าบริเวณนั้นไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่น ทั้งคนและสัตว์อยู่นอกจากพวกตน ผู้กองสมพงษ์ออกคำสั่งให้เคลื่อนที่เข้าไปสำรวจดูศพทหารที่นอนทุเรศในตาอยู่นั้นและก็เป็นดังคาดข้อมูลที่ได้จากศพทหารก็เป็นประโยชน์มากทีเดียว ร่างไร้วิญญาณที่นอนระเกะระกะอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มทหารเดนตายในนามของกองพันทงไงสะแอก มีผู้นำก็คืออดีตผู้พันมวย ด้วยความขัดแย้งภายในทหารระดับผู้พันนายนี้จึงแยกตัวออกจากการปกครองของรัฐบาลและพยายามก่อสงครามทั้งต่อประเทศตนเองและเพื่อนบ้านอยู่เนืองๆรัฐบาลไทยสงสัยอยู่แล้วว่าการรุกล้ำเขตแดนครั้งนี้ต้องมีเบื้องหลังซึ่งมาจากอดีตผู้พันมวยแล้วมันก็เป็นจริงเสียด้วย นั่นเองผู้กองสมพงษ์จึงเร่งรายงานต่อศูนย์บัญชาการโดยด่วนก่อนที่กองทัพและสภาจะตัดสินใจเปิดหน้าทำสงครามอย่างเต็มรูปแบบกับเขมร โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้เรื่องแต่อย่างใด จังหวะที่นายทหารทั้งสี่วางกำลังสังเกตการทั้งสี่ทิศและผู้กองสมพงษ์กำลังสนทนากับศูนย์บัญชาการสายตาของจ่าพันซึ่งรับหน้าที่คุ้มกันหัวหน้าและนับตนเองเป็นจุดศูนย์กลางเกิดเหลือบไปเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างบริเวณป่าทึบเยื้องไปทางขวามือเล็กน้อยไกลออกไปไม่มากนัก ฝั่งตรงข้ามสองนาฬิกาประมาณยี่สิบหลา ทันทีที่ได้ยินสี่นายทหารที่เหลือต่างเบนปากกระบอกปืนไปยังทิศเดียวกัน จ่าพันและพรานช่วยกดไหล่ผู้กองสมพงษ์ลงและพากันเคลื่อนตัวเข้าไปหาที่กำบังในทันที เงานั้นยังวูบไหวไปมาและชัดเจนว่าเป็นมนุษย์ทุกคนเลยเห็นได้ชัดถนัดตา และดูอีกฝ่ายจะไม่รู้ได้ซ้ำว่ารอบบริเวณที่ตนเองกำลังมุ่งหน้ามามีกลุ่มทหารไทยพร้อมอาวุธครบมือซุ่มอยู่ ไม่นานเงาที่เห็นอยู่ไม่ไกลแต่ไม่ชัดเจนนักก็เผยรายละเอียดมากขึ้น และเพิ่มจำนวนขึ้นจนน่าตกใจ พวกนั้นคือทหารฝ่ายตรงข้ามเครื่องแต่งกายและสัญลักษณ์คือผ้าพันคอสีดำมีตราพระอาทิตย์เด่นหราบอกให้รู้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังรบของอดีตผู้พันมวยจำนวนนับได้คร่าวๆประมาณสิบนาย อาจมากหรือน้อยกว่านั้นก็ยังไม่อาจระบุได้ กองทหารเดนตายที่ว่าสำรวจศพเพื่อนทหารด้วยกันแสดงสีหน้าลำบากใจอย่างเห็นได้ชัดผู้กองสมพงษ์กำลังให้สัญญาณล่าถอยซึ่งจำเป็นต้องรอจังหวะเหมาะและทุกคนต่างก็รู้ดี ทว่าต้องชะงักค้างเมื่อจ่าพันรั้งมือเอาไว้ หนึ่งในทหารเดนตายพินิจพื้นก่อนถลึงตากระซิบบอกเพื่อนเท่านั้นเองทหารเดนตายกลุ่มนั้นแปลรูปขบวนเป็นตั้งรับหันปากกระบอกปืนออกไปทุกทิศทาง มันรู้ตัวแล้วมันเห็นรอยเท้าเรา ผู้กองสมพงษ์ว่า แล้วทีนี้จะเอายังไงจะรอและก็ลุ้นว่ามันจะล้มเลิกล่นถอยไปเองหรือจะเข้าปะทะ ถึงกำลังของเราจะน้อยกว่า แต่เราอยู่ในที่กำบังคุ้มพอจะเสี่ยงไหม ไม่ ผู้กองสมพงษ์ตอบกลับทันควันเมื่อจ่าเสนอความคิด เรายังไม่รู้ว่าพวกมันมากันเท่าไหร่ จะมีตามมาข้างหลังอีกไหม จากนั้นหัวหน้าชุดปฏิบัติการกดวิทยุสื่อสารกระซิบบอกกับลูกทีมที่เหลือด้วยระยะห่างที่ซุ่มกันอยู่และจุดที่ทหารเดนตายรวมตัวกันอยู่นั้นไกลในระดับหนึ่งจึงสามารถสื่อสารกันได้ ทุกคนรอก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นจนกว่าจะมีคำสั่ง นานช่างนานและทรมานเหลือเกินจ่าพันครวญในใจความจริงแล้วเวลาอาจผ่านไปเพียงนาทีสองนาทีเท่านั้น แต่ในความรู้สึกของจ่าพันและเขาก็เชื่อว่าคนอื่นๆเองก็ไม่ต่างกันมันนานราวกับพากันซุ่มเงียบอยู่นับชั่วโมงกระทั่ง ไม่ไหวแล้วนะผู้กองคืนรออยู่แบบนี้เสียเวลาเปล่าเปิดเกมไปเลยดีกว่า จ่าพันเสนอทว่าเดี๋ยวจ่ารอก่อนมีอะไรกำลังมา คำเตือนของพรานช่วยเป็นการบอกใบ้ให้จ่าทหารก้มตัวแนบหน้าข้างหนึ่งลงกับพื้นเป็นจริงมีบางอย่างกำลังเคลื่อนที่เข้ามาด้วยอาการย่อง เป็นการเดินของสัตว์ใหญ่สี่เท้าและมันไม่ได้มีเพียงตัวเดียว เสี้ยววินาทีต่อมานั่นเองลานห้วยริมที่มีทั้งซากศพและทหารเดนตายที่ยังมีชีวิตก็ตกอยู่ในความโกลาหลเมื่อเสือโคร่งใหญ่ สามถึงสี่ ตัวคะเนจากสายตาคร่าวๆแล้วก็มีอย่างต่ำเจ็ดศอก กระโจนเข้าใส่กัดกระชากกางกรงเล็บตบตะปบตามเนื้อตัวทหารเดนตายนับสิบแตกฮือแต่หนีไม่พ้น ไม่ถึงห้านาทีทุกนายกลายเป็นศพปืนยังไม่ได้ยิงสักนัดด้วยซ้ำ สมิงหรือพราน ไม่ใช่เสือธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือมันล่ากันเป็นกลุ่มนี่ละปล่อยมัน นี่ธุระของมันไม่ใช่ของเรา ทำไมไม่ยิงมันไม่ฆ่ามันเสียเล่า ผู้กองสมพงษ์ถามทันทีที่ลั่นไก ไอ้ตัวที่อยู่หลังเราจะขบคอผู้กองไม่ก็จาไม่ก็ฉันตายหาในทันที ได้ยินเช่นนั้นผู้กองสมพงษ์และจ่าพันหันขวับไปมองแล้วก็ต้องสะดุ้งวาบหลังดงหวายห่างออกไปสักสิบเมตรเห็นจะได้เพชฌฆาตลายเหลืองดำหมอบหางแกว่งไปมาให้เห็นอยู่แม้จะไม่ถนัดนัก สั่งคนอื่นๆถอนตัวไปเสียผู้กอง ข้ามห้วยไปช้าๆเราสามคนค่อยตามไปทีหลัง พลานช่วยว่าผู้กองสมพงษ์ทำตามทันทีขณะที่ทั้งสามยันกายลุกขึ้นจากท่านอนหมอบเป็นยองๆ เสียงขู่คำรามในลำคอของเจ้าป่าด้านหลังพลันแว่วขึ้นให้ได้ยิน แต่เมื่อเห็นว่ามนุษย์ทั้งสามไม่ได้มีท่าทีจะโจมตีตนหรือเสือตัวอื่นๆ เพียงแค่ค่อยๆเยื้องย่างห่างออกไป มันจึงทำแค่เพียงนอนมองอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวเท่านั้น ทำไมมันไม่โจมตีเรา ไม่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 ใช่ไม่ใช่คำถามคือทำไมมันถึงล่ากันเป็นกลุ่มมากกว่า ถึงกูจะไม่ใช่นายพรานผู้เก่งกาจแต่กูก็ดูสำรวจโลกมาเยอะ เรียกกูว่าหมวดสารคดีจีโอกราฟิกได้เลยความรู้กูเยอะเสือโคร่งไม่ล่ากันเป็นกลุ่มจะจับคู่กันก็ยังเรียกว่ายากด้วยซ้ำ แต่นี่เหมือนมันทำตามคำสั่งของใครหรืออะไรบางอย่างใช่ไหมพราน พลทหารอนุรักษ์และหมวดสาครสนทนากันหลังจากที่ทั้งหน่วยออกห่างจากจุดนั้นและเดินลัดเลาะขึ้นเหนือเรื่อยๆ พรานช่วยคลางอือสั้นๆเป็นคำตอบ ได้ยังไงอ่ะ ก็เมื่อครู่พรานบอกว่ามันเป็นแค่เสือธรรมดา แต่พฤติกรรมทั้งหลายแหล่ที่ว่ามันไม่ใช่เลย มีคนที่สั่งเสือได้ สมิง สมิงงั้นหรือ ใช่อย่างที่จ่าคิดนั่นละ พรานช่วยบอกหยุดเดินทรุดตัวลงนั่งเอามือลูบพื้นด้วยอาการพินิจ ชาวหมู่บ้านสมิงนั่นทุกคนต่างตกอยู่ในคำสาปกลางวันจะเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาส่วนกลางคืนจะกลายเป็นปีศาจร้าย และด้วยจิตปีศาจในตัวพวกมันทำให้บางคนหรือบางตนพัฒนาจนสามารถออกคำสั่งให้เสือทั้งหลายในป่าแห่งนี้หรือบนเขาลูกนี้ออกล่าเหยื่อหรือกำจัดศัตรูให้พวกมันในยามกลางวัน ส่วนพวกมันจะจัดการกันเองเมื่อยามตะวันลับฟ้า ถ้าเป็นแบบนั้นก็หมายความว่า ระวังหมอบลง จ่าพันพูดยังไม่ทันขาดคำพลานช่วยพลันตะโกนลั่นเสียก่อนทหารทุกนายทิ้งตัวลงกับพื้นซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่เสียงปืนแผดลั่นมาจากทางดงทึบทางขวามือ หาที่กำบังเร็วหาที่กำบัง ผู้กองสมพงษ์ร้องสั่งขณะเดียวกันตนเองก็มองหาจุดเหมาะๆสำหรับหลบกระสุนและโต้กลับศัตรูไปด้วย สองถึงสามครั้งที่วิถีกระสุนเฉียวศีรษะจนรู้สึกได้ถึงไอร้อนแต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีทหารคนไหนหยุดคลานเป้าหมายคือโขดหินใหญ่ไม่ก็ไม้ล้มตรงหน้าของใครของมัน หากจะมีใครทันสังเกตคงต้องตะลึงตาค้างเพราะพรานช่วยเพียงแต่หมอบหมอบวิ่งวิ่ง และรับกระสุนปืนเข้าไปยังต่ำก็ห้าถึงหกนัดแต่เขากลับไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย คุณผู้กอง ฉันถามหน่อยถ้าฉันยิงพวกนั้นฉันจะติดคุกไหม ยิงได้ก็ยิงเลยพรานพวกมันคือศัตรูที่รุกรานแผ่นดินไทยถือเป็นภัยคุกคามความมั่นคงถือเป็นศัตรูของชาติถ้าพรานกำจัดพวกมันได้นับว่าพรานมีความดีความชอบ ผู้กองสมพงษ์ตะโกนตอบดีเพียงเท่านั้นเพียงคำตอบสั้นๆที่พรานช่วยสื่อกลับมาก่อนที่จ่าพันจะหันไปมองด้วยอาการแปลกใจระคนเป็นห่วงเขาเป็นพรานไม่ใช่ทหารจะเอาอะไรไปสู้กับพวกนั้นได้ ทว่า จ่าพันคิดผิด กระสุนนัดหนึ่ง วิ่งแหวกอากาศตรงเข้าช่วงท้องของพรานช่วยทว่าเสียงมันดังราวกับโลหะกระทบกันเล่นเอาจ่าพันตาเหลือกและที่ยิ่งกว่านั้นพรานช่วยยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วยิงราวกับรู้ที่อยู่อันแน่ชัดของอีกฝ่าย ทันทีที่ลูกซองเดี่ยวคำรามร่างของทหารเดนตายสมุนของอดีตผู้พันมวยแหวกพงหญ้าออกมาแล้วล้มฟุบลงตรงนั้น อยู่แถวๆดงนั่นแหละจ้าแนวนั่นละกวาดเลย พรานช่วยร้องบอกจัดให้ จ่าพันตอบรับปล่อยเลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์ลงและตวัด เอ็ม สี่ ขึ้นมาแทน ก่อนตะแคงปืนกดไกลกราดยิงใส่พุ่มไม้ใบหนาตรงหน้าซึ่งอยู่ห่างไปสักยี่สิบหลา เพียงชุดเดียวเท่านั้น สี่ถึงห้า ศพที่ทรุดหวบลงให้เห็นและการยิงของฝั่งนั้นก็หยุดลง รออยู่ครู่ผู้กองสมพงษ์จึงขานชื่อเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยของกำลังพลและนั่นเองที่ทำให้ใจของทุกคนกระตุกวูบหมวดสาครต้องคมกระสุนเข้าที่ใต้ราวนมขวา เขาไม่ได้สติและกำลังจะสิ้นใจในไม่ช้าเพราะกระสุนฝังใน การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเริ่มขึ้นทันทียิ่งทิ้งเวลานานนั่นหมายถึงลมหายใจของหมวดสาครจะถูกพรากไปเร็วขึ้นเท่านั้น เจ้าตัวได้สติลืมตาขึ้นหลังจากนั้นไม่นานทว่าคำพูดแรกที่เอ่ยออกมาจากปากกลับเป็นการสั่งเสีย พอเถอะจ่า ผม ไม่รอดหรอก ผมรู้ตัวดี หมวดสาครบอกขณะที่จ่าพันจัดการตัดเสื้อบริเวณนั้นจนเปิดกว้าง มันเป็นอย่างที่เจ้าตัวบอกจ่าพันรับรู้ได้ปริมาณเลือดที่ไหลซึมออกมาจากแผลน้อยเกินไปและเป็นฟอง ปอดของเขาเสียหายเลือดออกภายใน ด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์และความรู้ของทุกคนคงช่วยยื้อชีวิตเขาได้อีกไม่นานนับเป็นนาทีเสียด้วยซ้ำ ถึงกระนั้น มึงอย่ามาสำออยไอ้สาคร แผลแค่นี้ไกลหัวใจกระสุนแค่ถากๆโว้ยทำแผลแล้วพักสักนิดก็ดีขึ้นแล้ว แม้ชั้นยศตัวเองจะน้อยกว่าแต่อายุราชการประสบการณ์ในการรบรวมถึงความเคารพจากทหารทั้งหลายหมวดสาครและหมวดสันติต่างก็ยกให้จ่าพันเป็นรุ่นพี่ ทั้งขณะอยู่ในกองทัพหรือสนามรบดังนั้นในภารกิจครั้งนี้จ่าพันจึงได้รั้งตำแหน่งรองหัวหน้าชุดแทนที่จะเป็นหนึ่งในสองผู้หมวดที่กล่าวมา จ่า จ่ารู้ไหม เวลาที่จ่าโกหกนะ <coughs> จ่า จะไม่กล้าสบตากับคนตรงหน้า <laughs> อีกอย่าง ผมหายใจได้ไม่คล่อง ช่องอกเจ็บไปหมด <laughs> แล้วอีกอย่างนะ ทำเสียงกระด้างกระเดืองใส่ผม เดี๋ยวสั่งขังเสียนี่ <laughs> หมวดสาครว่ายกมืออันสั่นเทาป้ายหน้าอกตัวเองบริเวณที่ถูกยิงราวกับมันไม่ได้เจ็บปวดแม้แต่น้อย ดูสิจ้า เลือดก็มีนิดเดียว คงตก <coughs> ใน นั่นละ อย่าเปลืองแรงเลยจ้า ผมรู้ดี มึงอย่ามาพูดมากนะกูเป็นคนรักษาให้ก็ต้องรู้ดีกว่ามึงสิวะ แต่จ่าเป็นทหาร ไม่ใช่หมอ <coughs> เท่านั้นเอง คำพูดนั้นเป็นประโยคสุดท้ายของหมวดสาคร มือของเขาตกลงแนบข้างลำตัวอาการของช่องอกที่พองยุบพองยุบพร้อมเสียงฟีฟีพลันสงบลง หมวดสาครสิ้นใจแล้ว ไม่มีใครเลยจะพูดอะไรออกมาไม่มีใครเลยจะทักท้วงหรือพยายามช่วยเหลือ ไม่มีใครเลยจะเรียกหรือรั้งตัวจ่าพันออกจากจุดนั้น คงปล่อยให้จ่าทหารมองหน้ารุ่นน้องชั้นยศสูงกว่าที่สิ้นใจคาตักนิ่ง จ่าพันเสียใจเกินกว่าจะร่ำไห้ออกมา ล้วงกระเป๋าเสื้อพบจดหมายในถุงซิปเปื้อนเลือดพร้อมรูปถ่ายหญิงสาวและเด็กหญิงวัยไม่น่าเกินสี่ขวบยิ้มแย้มสดใส ไม่ต้องห่วงไอ้สาคร กูจะดูแลครอบครัวมึงให้ กูด้วยหมวดสันติบอกผมด้วยครับหมวด พลปิยพงษ์และพลอนุรักษ์ ก็บอกเช่นกัน ด้วยเกียรติของกูกูสัญญาต่อหน้าดวงวิญญาณของมึงไอ้สาคร ครอบครัวของมึงจะไม่ลำบาก มึงหลับให้สบายเถอะวะ ผู้กองสมพงษ์เป็นคนสุดท้ายที่เอ่ยขึ้น ร่างไร้วิญญาณของหมวดสาครถูกฝังเอาไว้ไม่ไกลจากจุดนั้นทำสัญลักษณ์ให้รู้กันเพื่อที่เสร็จสิ้นภารกิจเมื่อไรพวกเขาจะกลับมารับดังเช่นคำปฏิญาณที่เคยให้ไว้ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จาพันและพลปิยพงศ์รวมถึงพรานช่วยตรวจสอบจุดที่เกิดการปะทะกันเมื่อสักครู่ไม่ผิดไปจากที่คาดไว้ กลุ่มที่เปิดหัวโจมตีก่อนคือทหารเดนตายของผู้พันมวย และเขตแดนที่ปะทะกันก็อยู่ในฝั่งประเทศไทย นั่นหมายความว่าทหารซึ่งไม่ยอมอยู่ใต้คำสั่งของรัฐบาลหรือจะเรียกว่ากบฏก็ไม่ผิดของผู้พันมวยรุกคืบเข้ามาวางกำลังในดินแดนสยามแล้วในเวลานี้ เอายังไงต่อผู้กอง เหมือนเดิม ภารกิจของเราก็คือสืบข่าวและก็ตามไปตรวจสอบว่าพวกไอ้สมยศยังอยู่ดีหรือตายไปแล้ว แต่กูจะขอเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยหากพบทหารฝ่ายตรงข้ามไม่ต้องถามไม่ต้องรอคำสั่งจากกู พิจารณาแล้วฆ่าได้เลยกูไม่ต้องการให้พวกมันหายใจอยู่บนแผ่นดินไทยแม้สักคนเดียว รับทราบ คนอื่นๆที่เหลือตอบรับเสียงฉะฉานและด้วยความเต็มใจ ในอกสุมด้วยไฟแค้นจนแทบเผาไหม้ตนเองให้กลายเป็นเถ้าถ่านแล้วในเวลานั้น การเดินหน้าต่อเป็นไปด้วยความเงียบพรานช่วยพาทหารที่เหลือลัดเลาะไปตามป่าทึบก่อนจะตัดออกซ้ายแล้วเลียบลำห้วยทว่ายังใช้ต้นไม้ต้นตอกเป็นที่กำบังกายอยู่ ความสูญเสียที่เพิ่งเกิดขึ้นทำให้ทุกคนระวังตัวเองมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว กระทั่งยามบ่ายล่วงเข้ามา แดดแรงผ่าแมกไม้ส่งเปลวร้อนจ้าพรานช่วยจึงบอกให้ยั้งขบวนนั่งพักกันเสียก่อน รู้ตัวใช่ไหมจ่าอืม สักพักใหญ่แล้วล่ะ จ่าพันตอบเมื่อพรานช่วยตั้งกระทู้ อะไร มีบางอย่างตามเรามานะผู้กอง ยังไม่แน่ว่าเป็นคนหรือสัตว์ ต่างว่าเป็นทหารฝ่ายโน้นคงยิงใส่เราไปแล้ว เพราะมันอยู่ข้างหลังติดตามเราเป็นเงาตามตัว แต่ต่างว่าเป็นสัตว์มันตามเรามาทำไม แล้วทีนี้จะเอายังไงวะ ฉันจะอ้อมไปดักข้างหลังมันดูอยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร จ่าไปกับฉันได้ไหม ตกลงจ่าพันตอบรับคำขอ ผู้กองสมพงษ์ให้สัญญาณทหารอีกสามนายมารวมตัว กระซิบบอกถึงสิ่งที่รู้มา ก่อนที่ทุกคนจะค่อยๆเร้นกายลงหลังเงื้อมหิน พลานช่วยและจ่าพันเดินตรงขึ้นเหนือไปจนกระทั่งถูกบดบังจากแนวไม้กะเอาว่าทั้งพวกตนและศัตรูมองไม่เห็นก่อนจะอ้อมไปทางซ้ายแล้ววกกลับมาด้วยอาการเงียบกริบที่สุด และไม่นานทั้งคู่ก็ได้พบต้นเหตุ สิ่งที่แอบตามพวกตนต้อยๆก็คือมนุษย์เป็นชาวบ้านธรรมดาไม่มีอาวุธดูไม่เป็นอันตราย นั่นคือสิ่งที่จ่าพันเห็นและคิดแต่มันไม่ตรงกับที่พรานช่วยบอกเลยแม้แต่น้อย ไอ้พวกนั้นเป็นชาวหมู่บ้านสมิงพวกมันเป็นลูกน้องของไอ้หานฉันจำพวกมันได้ดี พรานช่วยว่าพร้อมกระชับปืนในมือแน่นแววตาสีหน้าของพรานช่วยในยามนี้บ่งบอกถึงความแค้นจนสังเกตได้ โปรดติดตามตอนต่อไป